และนี่คือร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ในราคาเพียง79บาทร้าน De Viva กับข้าวที่นี่มีแต่ของน่ากินไม่ว่าจะเป็นแกงไก่หน่อไม้แกงเขียวหวานไก่ปูผัดผงกะหรี่ต้มเล้งแซ่บๆผัดวุ้นเส้นต้มจืดผักชุบแป้งทอดกับน้ำยำแซ่บๆผักลวกกับน้ำพริกกะปิปิดท้ายด้วยขนมจีนน้ำยา
ถ้าผมมาทานต้องยังไงบ้างครับ
ก็คือลูกค้าชำระเงินลูกค้าก็จะได้ถ้วยกับจานคนละหนึ่งใบนะฮะแล้วก็จานอาหารถ้วยแบ่งสามารถหยิบเพิ่มได้เรื่อยๆครับ
ครับ อ๋อครับ
ตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2ราคา79บาทครับ
79 บาทกินได้ไม่อั้น 11:30 จนถึงบ่าย
กินได้ไหมใช่
2 กินได้หมดนี่เลย
ถูก ใช่ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เรามาเริ่มที่นี่เลยทุกคนน่ากินมากนี่คือปูผัดผงกะหรี่อยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะผมไม่เคยเห็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ร้านไหนเขาจะเอาปูมาให้กินนะกินไม่อั้นเครื่องนี้เน้นๆนะ ตัวปูก็จะมีความสดอยู่ฉ่ำๆน้ำข้างในแต่ผมรู้สึกว่าเขาทำรสชาติออกมาทางกลางๆไปค่อนเข้มข้นคือไม่ได้จัดจ้านไม่ได้เค็มไม่ได้เผ็ดไม่ได้หวานขนาดนั้นเป็นรสชาติที่สามารถกินได้ทุกคนอ่ะอุ้ยผมรู้สึกว่าอร่อยเลยนะเครื่องมันหอมเน้นหอมบางเจ้าคือถ้ามันเข้มข้นมันก็จะมีความเค็มหวานแต่อันเนี้ยมันจะมีความแบบออกกลางๆไปค่อนไปทางหอมๆบอกเลยอย่างเงี้ยกินได้เรื่อยๆตามด้วยข้าวสวยร้อนๆนะ โอ้อุ้ยดีผมรู้สึกว่าเขาใช้ผงกะหรี่ดีเพราะว่ากลิ่นมันหอม บอกเลยใครมานะเมนูนี้ต้องรีบตักนะเพราะมันหมดไวมากนี่ผมตักอันแรกนะ <laughs> มาข้างๆกันนี่คือผักชุบแป้งทอดก็จะเป็นรวมผักนะก็จะมีแครอทมีข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวซึ่งเขาจะนำมากินกับตัวเขาเรียกว่าอะไรน้ำยำที่มันคล้ายๆส้มตำทอดหรือตำไทยอ่ะเรียกว่าน้ำยำตำไทยเลยขออนุญาตราดไปเลยแล้วกัน ก็จะเป็นรวมผักต่างๆนะ ต้องบอกเลยว่าตัวน้ำยำรสชาติจัดจ้านมากมีความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆแต่ผมรู้สึกว่าตัวผักอ่ะด้วยความที่อาจจะทำปริมาณเยอะมันจะเหี่ยวไปหน่อยมันจะไม่ได้กรอบแบบร้อนๆแล้วก็กัดแล้วกรอบแต่มันจะมีความเหี่ยวแต่ก็ยังได้เคี้ยวได้กรอบๆนิดนึงด้วย texture ตัวผักอ่ะมันมีความกรอบอยู่แล้วแหละพวกข้าวโพดอ่อนหรือว่าแครอทอ่ะมันกรอบตัวน้ำยำคือทีเด็ดมากคือตัวน้ำยำเนี่ยมันมีความหวานเปรี้ยวแล้วก็ความเผ็ดที่อยู่ในนี้เว้ยแล้วเอามากินอ่ะคือมันไม่เลี่ยนดูดิดูความหนืดของน้ำยำอุ้ยน้ำยำดีมากน้ำยำโคตรดี ทีดิเนี่ย หลังจากที่ผมชิมมา2เมนูผมรู้สึกว่าร้านนี้มาตรฐานอาหารอร่อยรู้สึกว่าเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ที่น่าจะคุ้มและเมนูอาหารน่าจะดูดีที่สุดตั้งแต่เคยกินมาในราคา79บาท <laughs> เมนูประจำร้านข้าวแกงอีกอย่างหนึ่งนี่คือผัดวุ้นเส้นเรามาชิมดูว่าร้านนี้จะเป็นยังไงนะ รสชาติเหมือนผัดวุ้นเส้นในโรงเรียนรสชาติมันจะมีความหวานหวานมีความแบบเพลินๆกลางๆกลมๆ กินได้เรื่อยๆเมนูนี้กินมากินมาดีเหมือนกันนะกินเปล่าๆยังอร่อยทุกคนกินกับข้าวน่าจะโอเคเมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบนะกับผัดวุ้นเส้นร้านนี้ทำดี กินเปล่าๆเลยโคตรดีเลยมาที่เมนูต้มๆกันบ้างนี่อันแรกเลยอยู่ใกล้ไม้ใกล้มือนี่คือต้มแซ่บเล้งขอชิมน้ำก่อนนะโอ้เล้งเขาชิ้นใหญ่ว่ะ โอ้โหรสชาติที่คนไทยชอบ มีความเปรี้ยวนำแล้วหวานตามแล้วเผ็ดตามมาอีกนิดอุ้ยเล้งดีมากเหมือนกินในร้านอาหารหม้อเป็นร้อยเลยอะรสชาติเขาทำถึงมากด้วยความที่เขาทำปริมาณเยอะอะผมคิดว่ารสชาติเขาน่าจะกลางๆกว่านี้แต่นี่คือรสชาติจัดจ้านจัดจ้านในย่านนี้ อุ้ยดีกูกินแล้วสตาร์ทเครื่องนี้คือเรียกน้ำย่อยจัดๆเลยแล้วดูความเปื่อยของหมู นี่เอาจริงๆมากินแต่เล้งก็คุ้มแล้วปกติเล้งนี่ก็ราคา60 70 80อยู่แล้วนะ อุ้ยเนื้อเยอะ สตาร์ทเครื่องเลยเครื่องติดเลยอันนี้คือเรื่องน้ำย่อยแบบพุ่งๆอ่ะเน้นๆนวลๆ อันต่อมาที่ขาดไม่ได้นี่คือแกงเขียวหวานไก่ครับนี่โหน่ากินจัดเลยไปเลยครับราดข้าวไป นี่ดูดิโคตรน่ากินอ่ะเป็นเขียวหวานคำโตๆบนข้าวสวยร้อนๆ เขียวหวานที่นี่รสชาติกลมกล่อมไม่ได้เผ็ดไปกลิ่นพริกแกงหอมกินได้เรื่อยๆซดน้ำนี่คือแบบเข้มข้นสุดๆราดข้าวนี่คือกำลังดีเลยหรือจะราดบนขนมจีนก็ได้ขนมจีนก็บุฟเฟ่ต์เหมือนกันนี่หนังไก่กับมะเขือซึ่งไก่ร้านนี้เขาไม่ได้ใช้กระดูกสับนะเขาเป็นแบบเนื้อล้วนๆกับหนังไก่ ต้องมาลองเขียวหวานโคตรดีซึ่งร้านน่ะเปิด 11:30 นเรามาถึงกันตั้งแต่ 11 โมงคนมารอกันแล้วณตอนนี้คือเที่ยงคือของบางอย่างก็หมดผมไม่แน่ใจว่าทางร้านเขาจะเติมเป็นเมนูอื่นมาให้หรือเปล่านะแต่เรามาถึงเราได้กินพวกเนี้ยบอกเลยว่าฟินสุดๆแล้วจริงๆที่นี่เขามีโซนห้องแอร์ด้วยนะนู่นเนี่ยแผนกล้องไป แอร์โคตรเย็นแต่เรากลัวรบกวนลูกค้าท่านอื่นเราก็เลยออกมานั่งข้างนอกบรรยากาศก็ดีนะแต่ตอนเที่ยงๆอาจจะร้อนไปนิดนึงแนะนำห้องแอร์เลยแอร์โคตรเย็นตอนแรกเข้าไปอย่างหนาว <laughs> นี่มาต่อกันที่แกงไก่ดีกว่าทุกคนแกงไก่โคตรน่ากินดูดิ ก็จะมีแบบโอ้มีเนื้อไก่หนังไก่แล้วก็มีหน่อไม้แกงไก่ต้องราดบนข้าวโปะไปอย่างงี้เราก็ราดน้ำตามไปเหมือนเดิม นี่ เข้มข้นมากแล้วหอมหน่อไม้หอมมากผมรู้สึกว่าร้านเนี้ยเบสเขาคือร้านอาหารเพราะข้างในเนี่ยเป็นร้านอาหารหมดเลยข้างในก็จะมีฟาร์มมีร้านกาแฟส่วนตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นห้องอาหารสามารถจองห้องอาหารได้นั่นหมายความว่าพื้นฐานการทำอาหารร้านนี้คือดีมากๆอร่อยเลยร้านไม่ได้จ้างนะผมบอกก่อนผมมากินด้วยตัวเองเพราะผมอยากมาลองหาร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ในกรุงเทพดูว่าจะมีแบบไหนบ้างซึ่งร้านนี้ทำได้ดีมากเลยชมและชมจริงๆพอรสชาติเขาแบบจัดจ้านนะดูดิดูแกงไก่คือแบบแกงไก่ดีมาก ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้เอาเป็นไก่แบบเป็นกระดูกมาสับเป็นชิ้นๆๆกินแล้วมันรู้สึกรำคาญกินแล้วบางทีเจอกระดูกแตกบ้างเจอกระดูกให้มันกวนใจอันนี้กินอย่างเดียวมีหน้าที่กินก็กิน โคตรดีโอเค เดี๋ยวคนอื่นอาจจะหามีแต่แกงเผ็ดๆนี่เป็นแกงจืดหรือต้มจืดเป็นหมูสับใส่ผักต่างๆมีเห็ดนะมีสาหร่ายนะน่ากินอยู่เครื่องเน้นๆ ทุกคนเขาใส่สาหร่ายเป็นแกงจืดที่หอมหอมสาหร่ายมีหมูให้กินเบสแบบกลมกล่อมกลมกล่อมแบบตัดความเปรี้ยวความเผ็ดของพวกแกงต่างๆได้ดีมากแล้วดูหมูคือเขาไม่กักนะผมรู้สึกว่าเขาไม่กักอะเครื่องเขาให้เยอะเว้ยหมูชิ้นเบิ่ม
สายเส้น
คนนี้สายเส้นนี่
ขนมจีนน่ากินมาก
คือขนมจีนเป็นขนมจีนน้ำยานะก็น่ากิน
ดูสิ จะดูแบบข้นๆอ่ะ
ข้นมากใครไม่กินน้ำยาก็จะกินเลยแกงเขียวหวานก็ได้เราจะกินคำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โหแค่เห็นก็หยุดไม่อยู่ละ
โอ้โห <laughs>
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงบอกหมอสิ
อร่อยกว่าร้านขนมจีน
เฮ้ย
พูดเลย
จริงเหรอ
ดูตาดูตาตามันเป็นประกายมากดูลูกชิ้น
นี่อันนี้เป็นลูกชิ้น
หุยอร่อยแต่แบบถ้าสมมติว่าคนไม่กินหวานนะจะรู้สึกว่าหวานไปหน่อย
อ๋อ
เออแต่ว่าสำหรับเขาอะเขารู้สึกว่ารสชาตินี่คือแบบหืม ที่สุด
โหเราไม่จบว่ะ
อร่อยมาก
ไม่จบกับขนมจีนว่ะขนมจีนน่ากินจริงโอ้
ชอบมาก
เชื่อแหละ
อือหือ
เฮ้ยลองกินเมนูอื่นดูเมนูอื่นเขาก็มี
เราจะไปตักอีกชาม
เฮ้ยเมนูอื่นเมนูอื่นนี่น้ำพริกกะปิผักต้มเขาน่ากินมากจิ้มกับน้ำพริกกะปิ
เอาเหรอ
โหเน้นๆเลยนี่
น้ำลายแตก
ลองดู โหกลิ่นลอยมานี่เลยพอจิ้ม
โห รู้สึกชอบมากเลยอ่ะร้านเนี้ยคือน้ำพริกกะปิเขาข้นมากอ่ะดูดิ
ข้นจริงแหละ
มือสั่นเลยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยจนมือสั่น
อืม ผักทอดกับน้ำพริกคือดีเหมือนกัน
โอ้ยเอา ผักชุบแป้งทอดมาจิ้มกับน้ำพริกื
อ ม โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวจะไปตักผักเพิ่ม รู้สึกว่า79นี่คือแบบโคตรคุ้มโคตรดี
สำหรับคนไหนที่อยากมาลองกินร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ De Viva ร้านเขาจะอยู่ใกล้ๆซาฟารีเวิลด์เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ บอกเลยว่าอร่อยอิ่มคุ้มในราคาเพียง 79 บาทเท่านั้น